เปิดประตูบ้านออกมา ขาวโพลนเลยค่ะ มันจะไปทางไหนล่ะลูก หิมะตก นี่ก็ยังตกอยู่เห็นไหม ปล่อยๆ เฮ้ยเด็กๆ บรรยากาศนะคะ ให้ดู หิมะยังตกอยู่เลย หนาวไม่หนาวก็ดูเอา น้ำแข็งทางนั้นค่ะ <laughs> มันตกยังไม่เยอะนะเนี่ยยังตกหนักเนี่ยอ่ะเด็กๆชอบหิมะ เด็กๆชอบหิมะกันใหญ่ ไปไหนล่ะลูก ทำไมไม่ไปทางนี้ You want to go that side? โอเค ขาวหมดเลยค่ะ ดูรถสิ รถแต่ละคัน <laughs> เด็กๆเข้าพงหญ้าไปละ หิมะยังตกอยู่นะ สมศรีก็ต้องปั่นจักรยานไปทำงานแบบนี้แหละ หนาวไม่เท่าไหร่ แต่อย่าให้ลมก็พอ ถ้ามีลมอ่ะ สมศรีไปได้ <coughs> โอ้ย คุณสามีเป็นไข้ไปละ โอ้อีหมาตัวนี้ชอบหิมะจะตาย <laughs> ใส่เสื้อให้ก็ไม่ยอมใส่นะ ลูกๆ ไม่ชอบเสื้อ ไม่ชอบใส่เสื้อ ชอบหิมะก็วิ่งเล่นกันใหญ่ <laughs> ดูต้นคริสต์มาส อันนี้ต้นคริสต์มาสนะคะ หิมะยังตกอยู่เลย สมศรีก็ไปทำงานแบบนี้แหละ ปั่นจักรยานไป เอาเด็กๆชอบหิมะอ่ะอ่ะอ่ะไม่กินลูกอ่ะ อาหารไผ่มั่วเอามาวางไว้ มีคนเอาเสื้อมาวางไว้หนึ่งตัว มันเย็นตีนเลยมาก <laughs> ชอบหิมะ มีความรู้สึกว่าหนาวเลยมั้งพอ ตอนนี้เวลาตีสี่เกิง ตีสี่ครึ่งนะคะ ที่นี่เดนมาร์ก เดนมาร์ก หนาวหนาวพอ หิมะ พอมันตกแล้วก็ไม่ค่อย ตอนมันตกมันจะเย็นมากเลย พอมันอุดอู้ พอตกแล้วก็โอเคอยู่ อ่ะเด็กๆเข้าบ้านได้หรือยังลูก ไม่ค่ะ ไม่ยอมเข้าค่ะ หิมะก็ตกอยู่ มันตกน้อย มันตกหนัก สมศรีให้ดูนะ น้ำแข็งนี่แหละ น้ำแข็ง เหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ เหมือนน้ำแข็งเหมือนปุยฝ้ายอ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม Hello boy. It's okay. Where you wanna go? You wanna go more? You ไป รอแม่ แม่พูดคนเดียว ไปอีกค่ะ อืม จะไปทางไหน จะไปอีกเหรอลูก ยอมเข้าบ้านค่ะ ยังจะไปอีก อ่ะ ไปก็ไป ข่าวหมดเลยพ่อให้ดูบรรยากาศนะคะ หิมะก็ตกอยู่เรื่อยๆ ตกไปปล่อยๆ ไปไหนลูก ไปทางนู้นเหรอ โอเค ไป ต้องตามใจเขานะ มาแอนสันมาทางนี้ลูกมา ไป Where you want to go? Okay, up to you อ่ะ รถก็มีแต่น้ำแข็ง จะออกจากบ้านทีต้องมาโกยน้ำแข็งออกจากรถก่อน <laughs> สมศรีก็ปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ เดี๋ยว ตอนหกโมงครึ่ง ตอนนี้ยังกำลังตีสี่ครึ่งอยู่ พาลูกๆออกมาเดิน ออกจากบ้านทีเหมือนโจรเลย <laughs> อาจจะไปไหนกันอีก เดินต่อติ๊กๆหิมะถึงนั่น เด็กๆชอบหิมะ ขาวด้วยไปอีกเหรอลูก ดูมัน ให้ดูถนนใหญ่ หนาว สั่งหมวกจากน้องคนไทยมาอุ่นอุ่น หมวกกับผ้าพันคอเนี่ยอุ่นมาก สั่งจากคนไทยนี่แหละ ถนนนี่เขาโรยเกลือนะตอนนี้เป็นโรยเกลือไว้ คนเดินเนี่ย มันก็เลยไม่มีหิมะ มันละลาย เพราะเขาเอาเกลือมาโรยไว้ ไปละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีเจ้า